พรสามประการนะคะ หรือว่าพรสามข้อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ นะ จากนี้ไปสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ใช้สองเด็กนี้ให้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มาดูจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ สับสดๆไปเลย ดูแลสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งอากาศเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว หรือที่คุณบูชาที่คุณนับถือหรืออะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขอพรหรือไม่ขอพรก็ตาม เอาเป็นว่าพรสามสิ่งนะคะ ที่ท่านได้ให้กับคุณนะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้คืออะไร อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ขอเปิดเมนหลักก่อนนะ ว้าว พี่เพกนะคะ ที่ปรึกษาคำพยากรณ์ข้อมูลสำคัญนะคะ อืม หลายคนเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นสายครูบาอาจารย์ พรที่คุณได้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตนะคะ คุณจะได้รับคำนำทาง ได้รับคำ เขาเรียกว่าอะไร คำชี้นำนะคะ มีอะไรดลจิตดลใจ หรือคุณจะได้ข้อมูลที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ย จะได้ผู้นำทางหรือว่าที่ปรึกษาที่ดี หรือข้อมูลที่ดีนะคะ หลายคนในนี้เป็นนักพยากรณ์ก็มี นะคะ เออ นอกจากเซนส์ เซนส์ของคุณจะแม่นจะเป๊ะแล้วนะคะ คุณยังมี พรสวรรค์แล้วก็มีความสามารถนะคะ ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาหรือนักพยากรณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อืม น่าจะเป็น ความสามารถที่มีติดตัวมา อืม แต่ข้อมูลสำคัญอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เหมือนคุณกำลังจะได้แล้วคุณจะปลดล็อกมันนะ หมอบอกว่า นี่คือพร พรแรกนะ อ่า มาดูพรที่สองค่ะ สันติสุขค่ะ สาธุเหมือนเดอะสตาร์ขึ้นมาเลยเห็นไหม พระกฤษณะ นะคะ การชำระล้าง จากนี้ไปนะคะ เหมือนหลายคนก็ทำบุญมา คุณได้ เข้าสู่นะ การยกระดับจิตใจของตัวเองนะคะ หรือแบบก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่แย่ๆ หมดเวร หมดกรรมนะคะ ชำระล้างให้อภัยเรื่องราวในอดีต จากนี้ไปนะคะ คุณชีวิตคุณเข้าสู่ภาวะปาฏิหาริย์ เพราะมันเป็น The Star ความแบบสันติสุข ความสุขนะคะ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ นะ นี่คือพรแบบพรที่ดีมากเลยนะ ถ้าได้ The Star คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ ดังนั้น ดังนั้นจงคิดบวกเข้าไว้นะคะ The Star เนี้ยสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณจงมีศรัทธากับมันเข้าไว้ เพราะมันจะทำให้แบบ สิ่งที่คุณหวังหรืออธิษฐานนะเป็นจริงได้นะคะ แต่ชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าคุณจะแบบ เอ่อ ทำอาชีพอะไรอยู่ในสถานการณ์ยังไง คุณนะคะ จะพบจะเจอกับคำว่าสันติสุขนะคะของชีวิตได้นะ ยินดีด้วย หลายคนหลายท่านเนี่ยนี้ก็เป็น Star Seed นะเกิดมาเพื่อแบบสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ ให้โลกใบนี้ได้พบได้เจอแบบ พลังบวกหรือว่าความสุขนั่นเอง แต่คุณจะค้นพบนะคะ พลังที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เจอกับเส้นทางที่นำพาคุณให้เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ แล้วตัวของคุณเองได้พบได้เจอนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือเป้าหมายของคุณได้นะ มาดูพรที่สาม แรงแค้นไม่ <laughs> โศกเศร้า พรที่คุณได้รับพรที่สามนะคะ จากนี้ไปอ่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือใครที่เคยผิดพลาดกับความสัมพันธ์มา อย่างเช่น คุณเคยถูกหลอกถูกโกงมา หรือเคยแบบ เอ่อ เอางี้เลิกลากับความสัมพันธ์ whatever นะคะ อันนั้นแหละ คุณกำลังจะได้พรแบบว่าจะเจออะไรที่มาแบบมาทดแทนนะคะ หรือว่าเข้ามาอย่างเช่นความสุขหรือเจอคนดีนะคะ หรือชีวิตคุณจะเปลี่ยนโหมดนะคะ เนี่ยพรที่ได้นะคะ คือชีวิตคุณจะเปลี่ยนโหมดเข้าไปสู่ความสุข แล้วก็ได้พบได้เจอเนื้อคู่ได้นะคะ แล้วก็จากนี้ไปอ่ะชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น แต่ก่อนไม่รู้ว่าคุณจะเจอแบบสถานการณ์อะไรมาก็ตามนะคะ นี่คือพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้คุณ เรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณตอนนี้ ท่านคือใครท่านเป็นยังไงบ้าง The Tower อันนี้เป็นพระอังคารเนาะ พระอังคารพนุมาน อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะในลักษณะของเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ เด็ดขาดกล้าหาญและก็เป็น ไม่เกรงกลัวใครนะคะ อืม แล้วก็มีความแบบศักดิ์สิทธิ์นะคะ แบบว่าขจัดมารน่ะ อืม มาดูซิ เอ่อ The Magician อืม หลายคนนะคะ ก็เป็นสายแบบสายพระพิฆเนศ สายท่านพระพรหม คุณอาจจะเห็นพระพรหมนะคะ หรือไปไหว้พระพิฆเนศมานะ แต่ The Magician เป็น God Messenger นะคะ หนึ่งในนั้นที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรือว่าอยู่ในโหมดในช่วงรักษาความสมดุลให้กับชีวิตคุณนะคะ จะเป็นแบบคนที่สื่อสารกับ ไม่ใช่สิ ผู้ส่งสารของพระเจ้าอะ เหมือนข้อมูลบางอย่างนะ คุณกำลังได้รับ คุณมีการแบบเชื่อมต่อนะคะ หรือว่าเหมือนเตรียมความพร้อม เตรียมข้อมูลอะไรต่างๆนานา เหมือนแบบมีการแบบสื่อ สื่อสาร เดี๋ยวนะ คุณจะสัมผัสถึงจากเซนส์ของคุณเองนะคะ เวลาที่มีสัญญาณอะไรมาบอกคุณ คุณจะเซนส์ได้ นั่นแหละค่ะ คุณขั้นกำลังสื่อสารกับคุณ อันนี้อะไรเอ่ย justice ขึ้นมา อันนี้ต้องบอกว่ามีความเที่ยงธรรมยุติธรรมเที่ยงตรง <laughs> นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณทุกอย่างนะคะ มันมันถูกจัดสรรทุกอย่างแบบพันธนาการเงื่อนไขเวลาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไปตามกฎนะคะของจังหวะกฎของกรรมนะคะ แล้วไม่ใช่ท่านแบบ ไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ในทุกๆการกระทำในทุกๆคำร้องขอหรือว่าคำอธิษฐานของคุณ เนาะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ เตรียมเพลส พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารี จิตใจที่มีเมตตาสูง ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นคนรักเด็ก เป็นคนรักธรรมชาติ นะ หลายคนในนี้ก็เป็นคนที่แบบ มีความผูกพันกับธรรมชาติ แล้วเป็นคนที่ เหมือนสำนึกรู้คุณธรรมชาติ หรือมีความเกี่ยวข้องกับพระแม่ไกอาหรือว่าพระแม่ธรณีด้วยนะคะ อืม พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะ ชีวิตของคุณนะคะกำลังจะพบจะเจอคำว่าความความสะดวกสบาย คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลมา support คุณ มาทุ่มเทให้คุณมาจริงใจให้คุณนะคะ แต่ในช่วงกลางๆอ่ะกลางๆไปอ่ะจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะแบบว่าเออมีอุปสรรคมีความเหนื่อยเป็นบททดสอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะได้รับนะคะ ความช่วยเหลือแล้วก็การ support จากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ดวงชะตาของคนแบบเนี้ยเกิดมาแบบ สุขสบาย นะคะ มีพื้นดวงที่สุขสบาย แต่ก็มีความที่มีเมตตาหรือต้องทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ นะคะ การแบ่งปันการการทำบุญทำทานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ณ ตอนนี้ค่ะ ท่านอยากเตือนอะไรคุณ ตอนนี้ให้ปรับตัวหน่อยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วมันสองเหรียญมันคือการที่ คุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง connect นะคะกำลังเชื่อมต่อ อ่าสองคาถาเอ้ยสองดาบ คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวนะคะ แล้วก็มีการตรึกตรองกับบางเรื่องที่คุณกำลังจะตัดสินใจในเร็วๆนี้ ไม่รู้คืออะไร แถมให้หน่อย คลิปนี้นานมาก อ่า บางคนในเรื่องของสุขภาพ นะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง ปกป้องตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้ถูกใจคนอื่น แต่ก็เป็นความถูกต้องเพื่อตัวเองนะ อืม นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ